สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า พี่น้องเอ้ย ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง อยากได้น้ำราดโตจักหน่อยเด้ มีบ่น้อ เฮ้ย คนสิเห็นใจกัน หรือเจ้าสิให้ข้อยลงในบ่อน้ำก็ได้เด้ สุขสวัสดีมีชัย จงมีแก่หมู่เจ้าต่อไป มีความสุขหลายหลายเด้อ น้ำ น้ำ น้ำ